เนื่องจากผู้เลี้ยงส่วนใหญ่มีความเข้าใจเรื่องโภชนาการอาหารสำหรับสุนัขที่ยังไม่ถูกต้อง เช่น ให้ลูกสุนัขกินอาหารที่ประกอบเอง อาจทำให้ลูกสุนัขได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนตามช่วงวัย ส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตทั้งในด้านร่างกายและสมองของลูกสุนัข ซึ่งโดยปกติแล้ว ลูกสุนัขต้องการแคลเซียมมากกว่าคนถึง 12 เท่า โปรตีนมากกว่าคนถึง 4 เท่า อีกทั้งยังต้องการวิตามินและไขมันสูงกว่าคนเรา สัตวแพทย์ผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพลูกสุนัข ได้ให้คำแนะนำเรื่องโภชนาการที่เหมาะสมกับลูกสุนัขว่า
โภชนาการที่เหมาะสมกับช่วงวัยของลูกสุนัขเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะหลังจากสุนัขมีอายุตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไป จะเป็นช่วงวัยแห่งการเรียนรู้ และการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้น โภชนาการที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย จะช่วยส่งเสริมให้ลูกสุนัขมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สมอง และอารมณ์ ที่เติบโตแข็งแรงอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัย ยังมีความต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันไปอีกด้วยนะครับ
ในลูกสุนัขสายพันธุ์เล็ก จะเจริญเติบโตเต็มวัยเมื่อถึงช่วงอายุประมาณ 8-9 เดือน แต่ในลูกสุนัขสายพันธุ์กลางและสายพันธุ์ใหญ่จะโตเต็มที่ช้ากว่าคือประมาณ 12-18 เดือน ดังนั้น ลูกสุนัขสายพันธุ์กลางและสายพันธุ์ใหญ่ จึงยังจำเป็นที่จะต้องกินอาหารสำหรับลูกสุนัขอยู่จนถึงอายุ 18 เดือน และจากความแตกต่างในแต่ละช่วงวัยและสายพันธุ์นี้เอง เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของโภชนาการอาหารที่เหมาะสมกับลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัยและแต่ละสายพันธุ์ ล่าสุด ผลิตภัณฑ์ของ Pedigree ได้มีการพัฒนาอาหารสำเร็จรูปสำหรับลูกสุนัขที่เหมาะสมตามช่วงวัยเพื่อการเจริญเติบโตแข็งแรงอย่างสมบูรณ์ ลูกสุนัขช่วงหย่านมถึง 6 เดือน ในช่วงนี้ลูกสุนัขจะใช้เวลา 1-2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยในการหย่านม ลูกสุนัขจะเริ่มมีพัฒนาการในด้านร่างกายที่ชัดเจน บ่งบอกว่าลูกสุนัขพร้อมแล้วสำหรับการหย่านม ซึ่งอาหารมื้อแรกหลังการหย่านม จึงควรมีโภชนาการที่เหมาะสมกับช่วงวัยของพวกเขา เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานที่ดีของลูกสุนัข โดยควรเลือกอาหารสูตรสำหรับลูกสุนัขในช่วงนี้อย่าง เพดดิกรีสูตรลูกสุนัขหย่านม ที่เหมาะสำหรับลูกสุนัขที่อยู่ในช่วงหย่านมถึง 6 เดือน โดยในเม็ดอาหารจะมีส่วนผสมของนม แคลเซียม โปรตีน วิตามินที่สำคัญ และแร่ธาตุที่จำเป็นในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและการเจริญเติบโต เพื่อทดแทนคุณค่าทางอาหารจากนมแม่สุนัข ซึ่งอาหารสูตรนี้มีเม็ดที่เล็ก ง่ายต่อการกิน อ่อนโยนต่อระบบย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่างๆได้เป็นอย่างดี ลูกสุนัข 3-12 เดือน สำหรับผู้เลี้ยงที่ต้องการหาอาหารสำหรับลูกสุนัขทุกสายพันธุ์ ที่สามารถกินได้ตั้งแต่หลังหย่านมไปจนถึงช่วงโตเต็มวัย สามารถเลือกเพดดิกรีสูตร All in One ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่า และจำเป็นต่อการเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E และโปรตีนที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน แคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง และสารอาหารที่สำคัญคือมี DHA และโคลีนที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางสมอง ให้ลูกสุนัขได้เรียนรู้กับสิ่งรอบตัวอย่างเต็มที่ นอกจากนี้อาหารสุนัขสูตร All in One จะมี Milky Pocket เม็ดนมสอดไส้ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้ทุกมื้อของลูกสุนัข และสำหรับสุนัขที่เป็นสายพันธุ์เล็กโดยเฉพาะ สามารถเลือกอาหาร Pedigree Puppy Small Breed ลูกสุนัขพันธุ์เล็ก 3-9 เดือน ที่รวมคุณค่าสารอาหารที่จำเป็นไว้อย่างครบถ้วน เช่นเดียวกับ Pedigree สูตร All in One ซึ่งจะมีความต่างกันที่ขนาดของเม็ดอาหารที่เล็ก เหมาะกับปากและฟันของพวกเขา การเลือกอาหารที่โภชนาการเหมาะสมกับช่วงวัยของลูกสุนัข นอกจากจะส่งผลดีต่อพัฒนาการทางร่างกายของลูกสุนัขแล้ว ยังช่วยในเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการทางสมอง และการเรียนรู้ของลูกสุนัขอีกด้วย เพราะสุนัขที่อยู่ในช่วงวัย 3-12 เดือน เป็นช่วงวัยแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นการเอาใจใส่ดูแลและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ก็จะยิ่งทำให้ลูกสุนัขมีสุขภาพจิตที่ดี และเรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และเนื่องจากลูกสุนัขในแต่ละช่วงวัยมีความต้องการที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกอาหารที่เหมาะสมให้กับลูกสุนัขจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของลูกสุนัขเติบโตแข็งแรง เหมาะสมกับช่วงวัยแห่งการเรียนรู้ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่วันแรก การให้ความรัก ความเอาใจใส่ รวมถึงอาหารที่ครบคุณค่า เหมาะสำหรับวัยของพวกเขา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด